นี่
อ๋ออันนี้ลูกที่
มันไม่หวานเหมือนเกาลัดที่เขาขายกัน แต่มันอร่อย
สวัสดีค่ะ เรากำลังไปดอยปางขอนนะคะ ระหว่างทางนะคะ เราจะเจอแม่น้ำสายนี้นะคะ แม่น้ำสายนี้ก็คือแม่น้ำที่ไหลลงมาจากน้ำตกขุนกรณ์นั่นเองค่ะ
ครับตอนนี้นะคะเราจะไป ทุบ เอ่อไอตัวเนี้ยซึ่ง บางคนเขาเรียกลูกกอ ลูกกอหรือเกาลัดป่านะคะวันนี้เราจะไปทุบให้เห็นนี่อันนี้จะเป็นแบบ อันนี้จะเป็นแบบที่ทุบออกมาแล้วกินได้แล้วแต่อันเนี้ยเป็นลูกแบบสดๆจากต้นเลยไปดูค่ะ
เราจะไปเก็บแล้วก็ไปทุบให้เห็นกัน จะจะ
โอ้ต้องขึ้นดอย ก็มี
โอ้ดูสิลูกเยอะแยะ จะลองทุบดู
มันจะได้ไหมเนี่ย โคตรแข็ง
ทุบง่ายอยู่นี่ลูก นี่
นี่
นี่ โอ้ออกมาดีเลยนี่
เออสวยนี่
สวยเลยลองดูอีกลูกหนึ่ง
อ้าวอันนี้ไม่มีก้าน
เออทุบง่ายอยู่
อืม
เออสวยเลยเฮ้ยสวย
แค่เดินมาก็ได้สองลูกแล้วเนี่ย
นี่ นะอันนี้คือที่ทำแล้ว ใช่ไหมพี่ตุล
ใช่
อ๋ออันนี้ลูกที่
อืม
ที่อยู่ในถุงใหญ่ๆที่เรามีเหรอ
ใช่ลูกอ่ากินเลยลูก
มันไม่หวานเหมือนเกาลัดที่เขาขายกัน แต่มันอร่อย
จะเก็บให้ดู
อุ้ยเยอะมาก
นี่ทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้
อุ้ยดูเขา
นี่ นี่ โอ้ ไม่มีก้าน อ๋อก้านมันหลุดด้วยลูก โอ้ย
ว้าว
ถ้าทุบแรงเกินไปก็จะแตกนะ อันนี้เขาขายกันอยู่ที่โลละเจ็ดสิบนะคะ
อ่า
นะ นี่
โอ้ตกลงมาอีกแล้วมั้งนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ก็ได้ยินเสียงตกลงมาอยู่
อืม
นี่โอ้
ขายได้แล้ว ลูกละศูนย์จุดห้า
อ่ะเก็บพี่ตุลเก็บไปเลยลูกแล้วไปไว้ที่นู่น อันนี้แม่น้องพี่น้องพี่เห็นไหมลูกนี่ดูนะน้องพี่ดูนะลูก ดูนะ สรุปอะไรก็ได้มาไหม
เอา <laughs>
กว่าจะทุบได้หนึ่งกิโลเจ็ดสิบบาท นี่
เอาน้องพีชเก็บไป
อันนี้ต้องใส่ถุงมืออย่างดีนะเนี่ย
เก็บเลย